ตอนที่ปุ๋ยเปิดทีแรกมันก็เป็นโควิดช่วงแรกนะพี่ แต่ตอนนั้นมันกลับดีเหมือนเขาเตรียมตั้งรับไว้แล้ว แต่พอมันมาเจอโควิดรอบ2มัน drop เลยพี่ จาก 100% มันหายไปประมาณ 70% มันขายได้กำไรวันละ6 บาทอะบางวันนี้แบบว่า ติดลบเลยนะพี่ แล้วก็นั่งปลอบใจกันเองกับลูกน้องว่า เฮ้ยก็ช่างมันเว้ย6 บาทก็ยังดีวะอย่างน้อยก็ยังมีคนมากินนะคะ ถ้าเริ่มจากตอนเด็กๆเลยก็คือว่าที่บ้านอ่ะจนแล้วตัวพ่อกับแม่เนี่ยคือแยกทางกัน เราเรียนรู้ด้วยตัวของเราเอง ต้องดูแลตัวเองกับพี่สาว2คน ความจนทำให้เรารู้จักการใช้ชีวิตค่ะ เป็นคนที่เข้มแข็งอดทนมีมานะ ปุ๋ยเคยทำยันก่อสร้าง มาร์กี้ เด็กเสิร์ฟตามร้านหมูกระทะ ทาสี ผสมปูน คือเราทำมาหมด เรารู้สึกว่ามันต้องทำอ่ะ ถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่มีเงินเราไม่มีเงินแล้วเราจะเอาข้าวที่ไหนกินนะคะหลังจากที่เราได้เข้ามาอยู่ในกรุงเทพกำลังจะ19ค่ะ เราก็ได้เริ่มจากจับจุดในการเป็นนักร้องขึ้นมาค่ะ ก็คือว่าอยู่ตามคาเฟ่ตามบาร์ตามผับอย่างเงี้ยค่ะ ต้องแลกกับมาลัยต้องแลกกับเงินที่ลูกค้าให้เรามาอย่างเงี้ยค่ะ วันหนึ่งเราได้มาเจอแฟนคนณปัจจุบันเนี้ยค่ะ เราถึงได้เปลี่ยนตัวเองพลิกผันมาด้วยเงินด้วยที่แม่แฟนให้ตอนนั้นเป็นช่วงที่ปุ๋ยตกงานนะคะเขาก็ให้เงินทุกวันเลยวันละ10 บาทเราก็ซื้อไข่ได้3ใบแบ่งกินมื้อเช้าเราก็กินตอนเที่ยงมื้อเย็นเราก็กินตอน1 ทุ่มผัดข้าวใส่กะละมังใหญ่ๆกินกับแฟนอยู่อย่างเงี้ยตลอด 8-9 เดือนจนมาวันหนึ่งเรารู้สึกว่าอยู่ยังไงวะแค่เงิน10 บาททุกวันทุกวันอะแล้วเดี๋ยวเรากำลังจะมีครอบครัวเรากำลังจะมีลูกมันเลยทำให้เราแบบเราลุกขึ้นมาสู้เพื่อจะเปลี่ยนตัวเองดีกว่าพี่สาวปุ๋ยทักมาบอกว่าปุ๋ยอยากทำอะไรไหมเดี๋ยวพี่ให้เงิน10,000ปุ๋ยก็เลยไปซื้อเสื้อผ้ามือหนึ่งจากประตูน้ำรับมาขายขายไม่ได้ค่ะเพราะตลาดน้ำท่วมช่วงปีนั้นฝนมันตกเยอะมากเฮ้ยเราคิดอะเราจะทำอะไรอะที่แบบมันได้ขายได้ทุกวันต่อให้ฝนตกมันก็ยังขายได้ เฮ้ยก็เลยมานึกได้ว่าคนมันต้องกินข้าวไข่เจียวทอดมันขายลูกชิ้นขายน้ำพริกลองมาเยอะมากแล้วค่ะจนสุดท้ายมาตกอยู่ที่ห่อหมกมันเป็นอาหารพื้นบ้านบ้านเราแล้วมันกลับดีอะค่ะกำไรอยู่วันละ 1,500 นะคะ ทางรัฐบาลเขาแจ้งมาให้แบบให้ปิดตลาดมีเพื่อนแนะนำว่าเฮ้ยลองทำเป็นข้าวแกงบุฟเฟ่ต์ดูสิแล้วตัวเองเป็นคนที่ชอบทำกับข้าวอยู่แล้วอะค่ะพอเปิดมาปุ๊บมันบูมเลยอะเพราะว่าปุ๋ยเปิดราคาไม่แพงปุ๋ยเปิดราคา49 บาทจับต้องได้และแถมคุณอิ่มด้วยอะคุณอยู่ได้ฉันอยู่ได้ขับเบนซ์อย่างเงี้ยขับเอาผาดมากินอย่างเงี้ยมีแต่รถหรูๆมากินมีแต่แบบ คนทำงานดีๆ มันทำให้เรารู้ว่าโหเดี๋ยวนี้คนรวยก็รู้จักใช้เงินนะคะ เพราะว่าเงินมันหายาก ตอนที่ปุ๋ยเปิดทีแรกมันก็เป็นโควิดช่วงแรกนะพี่ แต่ตอนนั้นมันกลับดี เหมือนเขาเตรียมตั้งรับไว้แล้ว แต่พอมันมาเจอโควิดรอบ2มัน drop เลยพี่ จาก 100% มันหายไปประมาณ 70% มันขายได้กำไรวันละ 6 บาทอะบางวันนี้แบบว่า ติดลบเลยนะพี่ ปกติอะเดือนหนึ่งอะรายรับเราต้องมีแน่นอนนะ60,000 70,000เราต้องได้แน่นอนนะคะ แค่ช่วงระยะเวลา2 เดือนนี้นะพี่ มันรู้สึกแบบว่า มันท้อมาก มันเหนื่อยมาก คือทำเท่าไหร่ก็ไม่พออะค่ะ แล้วก็นั่งปลอบใจกันเองกับลูกน้องว่า เฮ้ยก็ช่างมันเว้ย6 บาทก็ยังดีวะอย่างน้อยก็ยังมีคนมากินนะคะ มันไม่ได้โอเวอร์นะ คือปุ๋ยกล้าเปิดบัญชีให้ดูได้เลยนะ ของแพงขึ้นเยอะมาก ข้าวก็ขึ้นราคามา หมูก็แพงขึ้น ผักยิ่งแพงเลย ปุ๋ยไม่ได้มานั่งใช้แบบวิญญาณไก่ เนื้อไก่ก็คือเนื้อไก่เลย หมูก็คือหมูเลย ถึงจะเศรษฐกิจไม่ดียังไง คือเราก็ drop คุณภาพของเราลงไม่ได้ ทุกวันนี้ประเทศไทยอะค่ะพี่ ฝุ่นก็เยอะ มลพิษอะไรต่างๆ มันก็ค่อนข้างจะเยอะ เราไปทำแบบส่งๆเด็ดๆเงี้ยค่ะ เหมือนเราป้อนสิ่งที่มันไม่ดีเข้ากับให้กับคนอื่นนะคะ แล้วถามว่าถ้าเป็นตัวเราอะเราได้รับสิ่งไม่ดีเข้ามาในชีวิตอะค่ะ เรารู้สึกโอเคไหม เราไม่รู้สึกโอเคหรอกค่ะ ปุ๋ยคิดว่าเขารู้นะ แต่เขาทำเป็นว่าไม่รู้ คือเขาทำตามใจฉันอะถ้าเป็นผู้นำประเทศแล้วไม่ได้มามองว่ารากหญ้าเขาอยู่กันยังไงอะอย่าเป็นซะดีกว่า ปุ๋ยไม่ได้ว่าปุ๋ยรังเกียจลุงตู่นะ แต่ถ้าเปรียบเทียบจากเมื่อก่อนอะ เงินมันยังหาง่ายกว่านี้อะพี่ แต่ตอนเนี้ยหยิบจับอะไรอะต้องใช้ความสามารถจริงๆอะต้องแบบต้องพิเรนจริงๆอะถึงจะดังถึงจะได้ มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เศรษฐกิจลอยตัว แต่มันก็ไม่ยากถึงขนาดนี้ เพราะว่าตอนนี้เป็นโคตรยากเลยพี่ <laughs> ต้องใช้คำว่าโคตรยากค่ะมันยากจริง คนไทยมีกี่คนนะพี่ 76 ล้านคนใช่ไหม ให้ไปเลย คนละ 3,000 ก็ได้ 5,000 ก็ได้โหยมันจะได้ใจประชาชนมากกว่านะพี่ที่มาต้องมานั่งแย่งกันลงทะเบียนโอ้ยกูต้องตั้งนาฬิกาปลุกตื่นมา6 โมงเช้ากูจะทันไหมวะไอ้เน็ตล่มอีก มันเป็นสิทธิ์ที่ประชาชนควรจะได้อะพี่ ไม่ใช่แบบ ใครตื่นไว เน็ตใครดีคนนั้นก็ได้มันไม่ใช่อะพี่อะถูกไหมล่ะ อยากได้เหมือนกัน แต่กูกดไม่ทันกูลงทะเบียนไม่ทันน่ะ อย่างเพื่อนๆเนี่ยโดนลดเงินเดือนด้วยมาตรการอะไรก็แล้วแต่ เขามาทำงานเขาก็อยากได้เงินที่มันเต็ม 100% ที่เขาได้ อยู่ๆมาลดค่าจ้างเขามันไม่สมควร อย่างตัวร้านปุ๋ยเนี่ยที่ร้านให้ลูกน้องวันละ350 บาท เราก็ยังจ่ายให้ลูกน้องเต็มอยู่ คือเราทำงานมาเราก็ต้องการเก็บบ้าง เพื่อพ่อแม่เรายามเจ็บป่วย ยามตัวเราป่วย แล้วถ้าเกิดว่าเราทำงานหมด แล้วเราเอาเงินตรงไหนมารักษาตัวเองมารักษาพ่อแม่มาให้ลูกเล่าเรียนล่ะคะพี่ เฮ้ย อันนี้ไปกินไม่ได้นะ อันนั้นต้องงด อันนี้ต้องงด ร้านนี้ก็จะไม่ได้จากรายได้จากพี่ คือมันโดนหมดอะค่ะ มันกลายเป็นลูกโซ่วนอยู่อย่างนั้นนะคะ อยากจะฝาก ถึงรัฐบาลนะคะ อยากให้มีมาตรการที่ดีกว่านี้หน่อย อยากให้เศรษฐกิจมันดีขึ้นกว่านี้ ถ้าเกิดว่าไม่เก่งเรื่องนี้ ให้ผู้ที่เชี่ยวชาญเก่งทางด้านเศรษฐกิจ มาดูแลเรื่องนี้ดีกว่าค่ะ